ว่าไปเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัคคะทายีวรทายี เศรษฐทายีจโยนโร ทีคายุยสวาโหติ ยัตถะยัตถุปปัชชติ ติ ณบัดนี้ จากรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอายุวัฒน ธรรมกถา กล่าวพรรณนาถึงคุณธรรม ที่เป็นเหตุให้อายุ ยืนยาวนาน ตามนัยยะแห่งพระบาลีในมนาปทายีสูตร ปัญจกานิบาตอังคุตตรนิกาย เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ในงานฉลองอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปี ของคุณพ่อฉุนผิวทองอ่อน ซึ่งคณะบุตรธิดาได้พร้อมใจกันจัดบำเพ็ญขึ้น เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาในส่วนธรรมสวนามัย เพราะฉะนั้นอาตมาภาพจะได้นำธรรมีกถาส่วนนั้นมาชี้แจงแสดงพอสมควรแก่เวลา ในวันนี้คณะบุตรธิดาของคุณพ่อฉุนผิวทองอ่อน นำโดยท่านพระมหาวิสุทธิตปุญโญเปรียญธรรมแปดประโยควัดปากน้ำ พร้อมด้วยพี่ๆน้องๆหลานๆญาติสนิทมิตรสหาย ได้ปรารภอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปีของคุณพ่อฉุน ผิวทองอ่อน ซึ่งได้เจริญอายุวัฒนมงคลมายาวนาน เพราะฉะนั้นจึงปรารภเหตุอันเป็นมงคลนี้จัดบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล มีการแสดงพระธรรมเทศนามีการเจริญพระพุทธมนต์ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นการเพื่อเป็นการเสริม มงคลเป็นการต่ออายุ ให้พ่อฉุนนั้นมีอายุยืนยาวนานต่อไป การที่พ่อฉุนมีอายุถึง เก้าสิบ ปีนี้ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีบุญ คนเราจะมีอายุยืนยาวนานได้ถึง เก้าสิบ ปีเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า กิจฉังมัจจานาชีวิตัง ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย ชีวิตของคนเราที่จะยืนยาวนานมาจนถึง เก้าสิบ ปี มันไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นเรื่องของบุญกุศล ไม่ใช่โชคช่วย ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพราะบุญกุศล เพราะเราจะมองเห็นว่าคนเราโดยทั่วๆไปนั้น ตายตั้งแต่อยู่ในท้องก็มี ตายตั้งแต่ตอนเป็นเด็กก็มี ตายตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มี ตายตายตอนเป็นอยู่ในวัยกลางคนก็มี นะเพราะฉะนั้นความตายของคนเหล่านั้นสามารถที่จะเข้ามาหาเราได้ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงเวลาของชีวิต การที่เราจะรักษาชีวิตให้ยืนยาวนานมาจนถึงเก้าสิบปีนั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะบุญกุศลคุณงามความดีที่คุ้มครองมา เพราะฉะนั้นลูกหลานทุกคนเมื่อเห็นคุณพ่อมีอายุยืนยาวนานมาขนาดนี้ ก็ได้ประกอบพิธีเป็นกรณีพิเศษ แท้ที่จริงนั้น คุณพ่อฉุนพร้อมทั้งลูกๆและหลานทุกคน ได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอยู่เป็นประจำ จัดบำเพ็ญบุญเลี้ยงพระอยู่สม่ำเสมอ เดือนมกราคมก็ได้มีโอกาสมาฉลองศรัทธานะมาปีสองปีเนี่ยที่ขาดโอกาสไปเพราะพระลูกชายหนีไปอยู่ต่างประเทศนะเนี่ยทำให้พระเสียลาภเสียโอกาสอันนี้ต้องโทษนะต้องโทษท่านพระมหาวิสุทธิ์ เพราะฉะนั้นการที่พ่อฉุนเนี่ย ได้มีอายุยืนยาวนานเพราะบุญกุศลอย่างหนึ่งคือศีล ศีลเนี่ยเป็นเหตุให้คนเรามีอายุยืนยาวนาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงในจุลกรรมวิภังคสูตร ตอบคำถามของสุภมานพบุตรโตทยพราหมณ์ ทำไมคนเราจึงแตกต่างกัน พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าคนเราแตกต่างกันนั้นเพราะกรรมคือการกระทำนะกรรมการกระทำนั้นเป็นสิ่งกัมมังสเตวิภชติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลายให้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นคนเราจะมีอายุยืนจะมีอายุสั้น จะมีโรคมากจะมีโรคน้อยจะร่ำรวยจะยากจน จะจะโง่จะฉลาดเพราะกรรม นะกรรมดีกรรมชั่วนั่นเอง คนที่มีอายุยืนยาวนานนั้นสิ่งหนึ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยก็คือการมีเมตตากรุณาต่อคนอื่น ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนี้เป็นเหตุทำให้คนเรามีอายุยืนยาวนาน คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหรือคนที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็เพราะกรรมเช่นเดียวกัน คน ไม่ไม่ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ ทำให้สัตว์เดือดร้อนก็จะมีไม่มีโรคน้อย นะแต่คนที่เบียดเบียนสัตว์ ทำร้ายสัตว์ทำให้เกิดความเดือดร้อนก็จะมี โรคมาก นะนี่เป็นเรื่องของกรรม ความมีอายุยืนยาวนานนอกเหนือจากการมีเมตตากรุณาไม่เบียดเบียนสัตว์แล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้เป็นคนมีอายุยืนก็คือทานการให้ ทานการให้นั้นให้สิ่งที่ดีให้สิ่งที่เลิศให้สิ่งที่ประเสริฐ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืนยาวนาน สมดังพระบาลีที่ได้ยกเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่า อัคคทายีวรทายีเศรษฐทายีจโยนโร ทีคายุยสวาโหติยัตถยัตถูปปัจจติแปลความว่า นรชนคนใดให้ของที่เลิศให้ของที่ดีให้ของที่ประเสริฐ นรชนคนนั้นจะเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนยาวนานมียศศักดิ์ในที่นั้นๆตามพุทธพจน์บทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงถึงคุณธรรมที่ทำให้คนเราเป็นคนมีอายุยืนยาวนาน ทำให้เป็นคนมียศมีศักดิ์เนี่ย สิ่งนั้นก็คือทานการให้ ในที่นี้พระองค์ตรัสบอกว่าให้สิ่งที่เลิศให้สิ่งที่ดีให้สิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่เลิศสิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐคืออะไรก็คือปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่เป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นที่อยู่อาศัยเป็นยารักษาโรค ปัจจัยสี่นั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนเรา สิ่งอื่นเราไม่มี ไม่มีโทรศัพท์เราก็อยู่ได้ ไม่มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็อยู่ได้ แต่เราขาดปัจจัยสี่เราอยู่ไม่ได้ขาดอาหารอยู่ไม่ได้ขาดที่อยู่อาศัยอยู่ไม่ได้ ขาดเครื่องนุ่งห่มขาดยารักษาโรคเราอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการให้เนี่ยโดยเฉพาะสิ่งสำคัญการให้อาหาร นะ พ่อฉุนนั้นเป็นคนที่มีเมตตากรุณา มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย มีศรัทธามั่นคงในพระศาสนา ถวายทานทำบุญทำกุศลอยู่เป็นประจำ ใส่บาตรเลี้ยงพระทำบุญทำกุศลถวายบริจาคทานส่วนนั้นส่วนนี้ต่างๆนี่คือการถวายทาน โดยเฉพาะในวันนี้ก็จะถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ถวาย ไตรจีวรเครื่องนุ่งห่มอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เลิศเป็นสิ่งที่ประเสริฐ โดยเฉพาะการถวายอาหารนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีความสำคัญมาก ในโภชนทานสูตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่า ทายกเมื่อให้ อาหาร ชื่อว่าให้ฐานะห้าอย่าง นะใครก็ตามถ้าให้อาหารแก่คนอื่นให้ถวายอาหารแก่พระให้อาหารแก่ใครก็ตามชื่อว่าให้ฐานะห้าอย่าง ฐานะห้าอย่างนั้นคือ ให้อา ได้ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ นะ ให้อาหารอย่างเดียวเนี่ย ชื่อว่าให้ทั้งอายุ ชื่อว่าให้ทั้งวรรณะ ชื่อว่าให้ให้อายุคือให้มีอายุยืนยาวนาน ให้วรรณะมีผิวพรรณผ่องใส ให้มีสุขะมีความสุขกายสุขใจ ให้พละมีพลังกายพลังใจ แล้วก็ให้ปฏิภาณความคิดปัญญาแจ่มใส นี่อาหารอย่างเดียวสามารถเนรมิตเป็น อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณได้ นะเพราะฉะนั้น การที่ญาติโยมการที่พ่อฉุนเนี่ยมีอายุยืนยาวนานเพราะ ให้อาหารให้ปัจจัยสี่ถวายอาหารแก่พระสงฆ์ถวายปัจจัยสี่แก่พระสงฆ์ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้มีอายุยืนยาวนาน ในพระสูตรนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ครั้นให้เมื่อให้อาหารชื่อว่าให้ทั้งห้าอย่าง นะให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้พละ ครั้นให้อายุแล้ว ย่อมเป็นผู้เป็นผู้มีส่วน แห่งอายุทั้งเป็นทิพย์ทั้งเป็นของมนุษย์ ทั้งให้วันครั้นให้วรรณะแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะ ทั้งเป็นทิพย์ทั้งเป็นของมนุษย์ ครั้นให้ความสุขแล้วย่อมมีส่วนแห่งความสุขทั้งเป็นของทิพย์ทั้งเป็นของมนุษย์ ครั้นให้พละแล้วย่อมมีส่วนแห่ง พละคือกำลังทั้งเป็นของทิพย์ทั้งเป็นของมนุษย์ ครั้นให้ปฏิภาณแล้วย่อมมีส่วนแห่งปฏิภาณทั้งเป็นของทิพย์ทั้งเป็นของมนุษย์ นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นผลจากการให้ นะให้สิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้น เราให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้พละ เราจึงได้อายุวรรณะสุขะพละกลับคืนมานะเพราะฉะนั้นเราอยากได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากบุคคลอื่นเราก็ต้องให้สิ่งนั้น ท่านบอกว่า วันทโกปฏิวันทนัง ไหว้ท่านท่านก็ไหว้ตอบ ปูชโกละปเตปูชังบูชาท่านท่านก็บูชาตอบ เพราะฉะนั้นอยากได้อายุเราก็ต้องให้อายุอยากได้วรรณะเราก็ต้องให้วรรณะอยากให้สุขะความสุขเราก็ต้องให้ความสุขอยากได้พละกำลังเราก็ต้องให้กำลังอยากได้ปฏิภาณความคิดสติปัญญาแจ่มใสเราก็ต้องให้ปฏิภาณ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นนามธรรม เราไม่สามารถจะยกอายุให้คนอื่นได้ไม่สามารถจะยกวรรณะไม่สามารถจะยกความสุขไม่สามารถจะยกพละไม่สามารถจะยกปฏิภาณให้คนอื่นได้แต่สิ่งที่เป็นตัวแทนของสิ่งเหล่านี้ก็คืออาหาร ให้อาหารอย่างเดียวเรียกว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะเรียกว่า all in one นะเนี่ยภาษาฝรั่งบอกนะก็พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรอะนะคือถวายอาหารอย่างเดียว เท่ากับให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้พละเพราะฉะนั้นญาติโยมเมื่อเราให้อย่างนี้เราก็มีส่วนแห่งสิ่งเหล่านั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพ่อฉุน นะอาตมาก็ มาช้านะมาช้า ก็ก็ต้องขออภัยทั้งพระสงฆ์เถรานุเถระและญาติโยม นะ พ่อฉุนนั้นถือว่าเป็น อุบาสกที่มั่นคงในพระศาสนา พ่อฉุนนั้น เป็นบุคคลตัวอย่าง เรียกว่าเป็นคนที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยเป็นคนที่มีศรัทธาในพระศาสนา นะท่าน ให้พระลูกชายเข้ามาบวชในพระศาสนาเป็นกำลังของพระศาสนา นี่แสดงถึงความศรัทธาที่มั่นคงในพระศาสนา นะนอกจากการถวายทานการทำบุญทำกุศลแล้ว ยังส่งลูกชายมาเป็นศาสนทายาทสืบต่ออายุพระศาสนานี่เป็นเรื่องควรแก่การชื่นชมอนุโมทนา เพราะฉะนั้นพ่อฉุนนั้นจึงเป็นแบบอย่างของลูกของหลานทุกคนในเรื่องของคนที่มั่นคงในพระรัตนตรัยมั่นคงในพระศาสนา เหมือนอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่าธรรมิกะอุบาสก ธรรมิกะอุบาสกนั้นเป็นคนที่ยึดมั่นในพระศาสนา ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ มีลูก มีภรรยา ภรรยาก็ถือปฏิบัติตามสามี มีลูกทั้งหญิงทั้งชายก็ถือปฏิบัติตามสามี ตลอดชีวิตนั้น ฝักใฝ่อยู่ในบุญกุศลเสมอมา เพราะฉะนั้นท่านธรรมิกาอุบาสกเนี่ย ก่อนจะถึง แก่กรรม ก็อยากจะฟังพระสวด นะอยากจะฟังพระสวด ก็ไปส่ง คนไปนิมนต์พระ นะ ขอพระจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ส่งพระไปสวด ให้ธรรมิกาอุบาสกฟัง ธรรมิกาอุบาสกพอ พระมาก็พระก็ถามว่าอยากจะฟังอยากจะสวดอยากจะฟังสวด มนต์บทไหนอ่ะ ธรรมิกาอุบาสกก็บอกว่าจะอยากจะฟังมหาสติปัฏฐาน นะมหาสติปัฏฐาน พอพระกำลังสวดไปเนี่ย ธรรมิกาอุบาสก ก็ปรากฏว่า มีเทวดาจากเทวโลกชั้นต่างๆชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานดีชั้นปรนิมมิตวสวัสดีส่ง ราชรถเนี่ย มาเชิญนะเพราะธรรมิกาอุบาสกนั้นจิตจะดับแล้วมาเชิญไปสวรรค์ชั้นของตัวเอง ธรรมิกาอุบาสกก็บอกว่า หยุดก่อนหยุดก่อน รอก่อนจะฟังธรรม นะมากวนสมาธิให้ฟังธรรม พอพูดว่าหยุดก่อนหยุดก่อนเท่านั้นพระนึกว่าธรรมิกาอุบาสกนั้นให้หยุดก็เลยหยุด ลูกทุกคนก็ เสียใจ เอพ่อของเรานี้ถ้าจะหลงซะแล้ว ร้องไห้ พระเห็นท่าไม่ดีก็กลับ กลับวัด อุบาสกได้สติกลับมามองอ้าวพระไปไหนหมดแล้ว บอกพระกลับวัดไปแล้วเห็นพ่อหลงบอกให้หยุดหยุดพระเลยหยุด กลับวัดไปแล้ว บอกเอ้ย พ่อไม่ได้พูดกับพระพ่อพูดกับเทวดา นะพ่อพูดกับเทวดา ลูกก็บอกอ้าว พ่อเลอะเทอะไปใหญ่แล้วนะเลอะเทอะไปใหญ่แล้วเทวดงเทวดาที่ไหนไม่เห็นสัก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 ตนเลย อ่ะ งั้นไปเอาพวงมาลัยมา เทวโลกชั้นไหนที่มันน่าอยู่ที่สุดลูกก็บอกว่าเทวโลกชั้นดุสิตอ้าวงั้นอธิษฐานไป อธิษฐานว่าขอให้พวงมาลัยเนี่ยไปคล้องรถที่มาจากเทวโลกชั้นดุสิตลูกก็อธิษฐาน โยนพวงมาลัยไปพวงมาลัยคล้องรถที่มาจากเทวโลกชั้นดุสิต แต่แต่คนทั้งหลายมองไม่เห็น นะแต่พวงมาลัยไปคล้องอยู่ในอากาศ นะพ่อก็บอกกันเห็นไหมนั่นนะ รถที่มาจากเทวโลกชั้นดุสิต นะเพราะฉะนั้นลูกทุกคน อยาก ไปอยู่กับพ่อก็ทำบุญทำกุศล นะหลังจากนั้น ธรรมิกาอุบาสกก็เสียชีวิตก็ ไปจุติในเทวโลกชั้นดุสิต ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นเรื่องของ บุญกุศลธรรมิกาอุบาสกเป็นแบบอย่าง ของการทำบุญทำกุศลให้ลูกให้ภรรยาให้ญาติสนิทมิตรสหายพ่อฉุนผิวทองอ่อนก็เป็นแบบอย่างในการทำบุญทำกุศล นอกจากแบบอย่างของความเป็นคนสู้ชีวิตมีความอดทนมีความมานะมีความบากบั่นสร้างครอบครัวในการเลี้ยงลูกทุกคนมาจนลูกทุกคนสิบคนนั้นสามารถประกอบอาชีพสามารถดำรงตัวเองได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นแบบอย่างที่ดีงามของลูกหลานทุกคน เพราะฉะนั้นบุญกุศลทั้งมวลนั้นทั้งบุญอดีตบุญปัจจุบันเป็นเหตุส่งเสริมเป็นปัจจัยให้พ่อฉุนมีอายุยืนยาวนานจนถึงทุกวันนี้แล้วพ่อฉุนก็ได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลก็จะเป็นการเสริมอายุต่ออายุให้มีอายุยืนยาวนานต่อไป เพราะการให้ทาน การรักษาศีลเป็นการเสริมให้มีอายุยืนยาวนานสมดังพระบาลีที่ยกเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นว่าอัคคทายีวรทายีเศรษฐทายีจนโรเป็นต้นแปลความว่า นรชนคนใด ให้ของเลิศให้ของประเสริฐ ให้ของเลิศให้ของดีให้ของประเสริฐนรชนคนนั้นจะเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนยาวนานมียศศักดิ์ในที่นั้นๆดังนี้แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลาขอสมยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เทศนาปริโยสาเนในวสานการเป็นที่จบลงพระธรรมเทศนานี้รัตนตยานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และอำนาจบุญกุศลทั้งมวลที่พ่อฉุนผิวทองอ่อนพร้อมด้วยบุตรธิดาได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้วนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัยดลบันดาลประทานพรให้พ่อฉุนผิวทองอ่อนจงเจริญด้วยอายุวันนะพร้อมด้วยบุตรธิดาทุกคนเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธรรมสารธนสารสมบัติมีความประสงค์ในสิ่งใดซึ่งเป็นไปในทางที่ชอบขอจงประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นจงทุกประการรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในอายุวัฒนธรรมกถากล่าวพรรณนาถึงคุณธรรมที่เป็นเหตุให้อายุยืนยาวนานมาพอสมควรแก่เวลาขอสมยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ